สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกันกับฮอร์โมนพืชนะคะ หรือว่า plant hormone เป็นสารอินทรีย์ที่พืชสามารถสร้างขึ้นได้เองนะคะลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของพืชเพื่อควบคุมการเจริญเติบโต ไม่ว่าจะเป็นรากลำต้นใบยอดนะคะ หรือว่าผล แต่ว่าพืชต้องการในปริมาณที่ต่ำๆเท่านั้นค่ะ ฮอร์โมนก็จะแบ่งออกเป็นหลายชนิดนะคะ มาดูฮอร์โมนกลุ่มแรกกันเลยนะคะ อันที่หนึ่งก็คือฮอร์โมนที่ชื่อว่าออกซินค่ะ ออกซินเนี่ยขึ้นต้นด้วยตัว A นะคะ ก็จะมีลักษณะเหมือนกับแหล่งสร้างฮอร์โมนออกซินเลย นั่นก็คือตรงปลายยอดจะมีลักษณะคล้ายๆกับเหมือนตัว A พุ่งขึ้นแบบนี้นะคะ ค้นพบว่าปลายยอดเนี่ยสามารถตอบสนองต่อแสงได้นะคะ โดยการเอนตัวเข้าหาแสง โดยเขานำปลายยอดที่ตัดออกพบว่าไม่ตอบสนองต่อแสง หรือนำอะไรที่เป็นทึบแสงมาบังปลายยอดก็พบไม่ตอบสนองต่อแสงเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นก็เลยทำการศึกษาต่อในบุคคลต่อมา นั่นก็คือบอยเซนและเจนเซนนะคะ แผ่นทึบแสงนะคะ ก็ให้ไมก้าเนี่ยไปอยู่ทางฝั่งที่อยู่ตรงข้ามกับแสง ทำให้ไม่ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงนะคะ ต่อแสง ส่วนให้แผ่นไมก้าน่ะมาอยู่ฝั่งเดียวกันกับแสงนะคะ พบว่ามีการตอบสนองต่อแสงโดยเอนโค้งเข้าหาแสงค่ะ ต่อมานะคะ ได้ทำการตัดโคลีออฟไทหรือว่าปลายยอด แล้วก็นำแผ่นวุ้นมาคั่นระหว่างปลายยอดนะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ทำการทดสอบให้แสงเข้ามานะคะ พบว่าพืชมีการตอบสนองต่อแสงค่ะ เขาก็เลยสรุปว่าปลายยอดพืชเนี่ยต้องมีสารบางอย่างที่สามารถซึมผ่านวุ้นหรือว่าของใสได้นะคะ เมื่อโดนแสงแล้วมันจะเคลื่อนที่หนีแสงค่ะ การทดลองของเวนคือนักวิทยาศาสตร์คนต่อมานะคะ พบว่าออกซินเนี่ยน่าจะเป็นสารสีชมพูด้านบนปลายสุดนะคะ เมื่อตัดออกเอ่อเมื่อตัดโคลีออฟไทออกนะคะ แล้วก็นำมาวางไว้บนแผ่นวุ้นใสๆนะคะ ออกซินก็จะอยู่ในวุ้นเสร็จแล้วนะคะ เขาก็นำวุ้นเนี่ยไปวางไว้บนลำต้นที่โดนตัดโคลีออฟไทนะคะ หรือว่าลำต้นที่ไม่มีออกซินนั่นเอง ออกซินก็สามารถเคลื่อนลงมาหาต้นได้นะคะ และก็มีการตอบสนองต่อแสงเมื่อให้แสงค่ะ ดังนั้นเขาเลยตั้งชื่อสารนี้ว่าออกซินนะคะ ซึ่งมีลักษณะเหมือนยอดหรือว่าแหล่งสร้างนั่นเองนะคะ แปลว่าการเจริญค่ะ คุณสมบัติของออกซินนะคะ ออกซินเนี่ยเป็นสารสีชมพู มันก็จะอยู่ด้านบนสุดของปลายยอดใช่ไหมคะ เมื่อแสงมาทางไหนเขาจะมีหน้าที่หนีแสงเลยค่ะ ถ้าแสงมาทางนี้นะคะ เขาก็จะมาอยู่อีกด้านหนึ่งที่ตรงข้ามกับแสง ทำให้ด้านที่มีออกซินเนี่ยสามารถยืดตัวนะคะ หรือว่าแบ่งเซลล์เขาเรียกว่า cell elongation นะคะ ด้านตรงข้ามที่ไม่มีออกซินก็จะหดนะคะ คือด้านนี้ทำให้เกิดการโค้งงอเอนตัวเข้าหาแสงนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูผลของฮอร์โมนค่ะ ฮอร์โมนนะคะจะทำงานได้หลากหลายมากเลย ไม่ว่าจะเป็นการกระตุ้นรากตาลำต้น แต่ว่าจะกระตุ้นได้ทีละ หนึ่ง อวัยวะเท่านั้น ถ้าเกิดให้ฮอร์โมนออกซินในปริมาณที่เหมาะสมจะสามารถกระตุ้นรากได้ แต่ถ้าเพิ่มความเข้มข้นขึ้นมาจะไม่กระตุ้นรากแล้วนะคะ จะสามารถกระตุ้นตา ในความเข้มข้น สิบ ยกกำลังลบแปดและลบหกค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าเพิ่มมา สิบ ยกกำลังลบสี่และยกกำลังลบสองนะคะ ก็จะไม่กระตุ้นรากและตา แต่ว่าจะกระตุ้นลำต้นแทนนะคะ จากที่บอกไปนะคะว่าฮอร์โมนเนี่ยสามารถกระตุ้นการยืดตัวของเซลล์ได้ใช่ไหมคะ โดยส่งผลกับรากมากที่สุด กระตุ้นให้เกิดรากในกิ่งชำได้ กิ่งตอนได้ หรือว่าการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อค่ะ เปลี่ยนแปลงเพศดอกได้ด้วยนะคะ จากดอกตัวผู้ให้กลายเป็นดอกตัวเมีย อันนี้สำคัญนะคะ ทำให้ผลโตได้โดยไม่ปฏิสนธิค่ะ มาดูกันก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของผลที่เป็น Parthenocarpic fruit นะคะ หรือว่าผลที่เกิดจากฮอร์โมนนั่นเองนะคะ นั่นก็คือจะเป็นรูป B และรูป E นะคะ เป็นผลที่เกิดจากการไม่ได้ปฏิสนธิ แต่เกิดจากฮอร์โมนส่งผลให้สามารถผลิตพืชเศรษฐกิจได้นะคะ สามารถสร้างพืชไร้เมล็ดได้ สร้างมูลค่าให้แก่พืชได้ค่ะ และอันสุดท้ายนะคะ สามารถฆ่าวัชพืชได้ อันนี้เป็นอาวุธสงครามในเวียดนาม เนื่องใช้ออกซินฉีดลงไปเพื่อให้ใบพืชเนี่ยตาย และก็เห็นทหารก็สามารถปล่อยระเบิดได้นะ อันนี้คือประเภทของออกซินนะคะ แบ่งออกเป็นสองประเภท อันที่หนึ่งก็คือออกซินธรรมชาติ หรือว่า ไอ เอ เอ นะคะ Indole Acetic Acid ส่วนใหญ่ก็เป็น Acetic Acid หรือ Butyric Acid นะคะ อันที่สองก็คือเป็นออกซินที่เป็นประเภทสังเคราะห์ค่ะ ได้แก่ ไอ บี เอ็ม เอ็น เอ เอ แล้วก็ เอ็น โอ เอ ไอ พี เอ อันสุดท้ายนะคะก็คือ ทู โฟร์ ดี มาดูออกซินกับการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ เราจะใช้ออกซินค่ะ ร่วมกันกันกับไซโตไคนินนะคะ โดยที่จะนำเนื้อเยื่อพืชมา หนึ่ง ชิ้น แล้วก็ ใส่ออกซินกับไซโตไคนินเพื่อเหนี่ยวนำให้เกิดแคลลัสนะคะ แคลลัสก็คือส่วนที่จะสามารถเจริญเติบโตไปเป็นรากหรือลำต้นก็ได้นะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่านักเรียนอยากให้เกิดราก นักเรียนก็ใส่ออกซินเยอะๆ อย่างตัวอย่างนี้นะคะ ใส่ออกซินในปริมาณ สิบ เท่านะคะ ต่อไซโตไคนิน หนึ่ง เท่าก็จะเหนี่ยวนำให้เกิดรากมากขึ้นนะคะและถัดมานะคะ ถ้านักเรียนอยากให้เกิดลำต้นหรือว่ายอดนะคะ เราก็ใส่ไซโตไคนินเพิ่มเข้าไปนะคะ ออกซิน หนึ่ง ส่วนไซโตไคนินก็เป็น สิบ นะคะ ก็สามารถที่จะทำให้เหนี่ยวนำให้เกิดลำต้นได้ค่ะ ฮอร์โมนที่สองนะคะ ก็คือฮอร์โมนที่ชื่อว่าไซโตไคนินนะคะ หรือว่าไซโตไคนิน ชื่อย่อของไซโตไคนินก็คือฮอร์โมน บี เอ นั่นเองนะคะ พบครั้งแรกจะพบในข้าวโพดแล้วก็พบใน น้ำมะพร้าวนะคะ ผลของฮอร์โมนนะคะจะตรงข้ามกับออกซิน ออกซินเนี่ยปลายยอดใช่ไหมคะ ไคนินก็คือข้างคือตรงนี้นะคะ ถ้าออกซินตรงเนี้ยยอดเนี่ยมีเยอะนะคะ มีออกเยอะนะคะ ไซโตไคนินหรือว่า บี เอ เนี่ยก็จะมีน้อยนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าตัดยอดเห็นไหมคะ ตัดยอดออกมา ไซโตไคนินก็จะมีเยอะนะคะ ดังนั้นก็มีการเจริญเติบโตของตาข้างมาเยอะนะคะ ซึ่งจะมีผลใน สวนดอกไม้นะคะ หรือลำต้นที่จะมีกิ่งก้านสาขาเยอะนะคะ ผลอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือชะลอการชรานะคะ ชะลอการแก่ของใบ ถ้าเกิดใช้ไซโตไคนินหรือว่า บี เอ นะคะ ก็จะมีใบที่เขียวสด ส่วนถ้าไม่ใช้ก็คือใบเหลืองนะคะ ยืดอายุหรือว่าชะลอการแก่ได้นะคะ ทวนนิดนึง ถ้าต้องการอยากให้มีรากเกิดขึ้นแบบนี้นะคะ เราต้องใส่ไซโตไคนินหรือออกซินคะ คำตอบคือออกซินนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราอยากให้มีลำต้นแบบนี้เราต้องใส่ไซโตไคนิน หรือชื่อย่อว่า บี เอ นะคะอ่ะ อันนี้นักเรียนอาจจะไปเจอในข้อสอบนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเนี่ยเขามีการทดลองมา ถ้าเกิดใช้ออกซินในปริมาณที่น้อย ไซโตไคนินน้อย ต้นพืชเป็นไงคะ ไม่โตเลยนะคะ ถ้าเกิด ออกซิน มากขึ้นอยู่ในระดับกลางๆนะคะ แต่ว่าไซโตไคนินน้อยนะคะ ก็จะพบว่าอุ๊ย รากเกิดขึ้นมาเพียบเลยนะคะ ส่วน ออกซินมากกับไซโตไคนิน น้อยสุดมากๆก็จะ ไม่เกิดรากนะคะ ก็จะเป็นลำต้นแทนหรือยอดแทน มาดูไซโตไคนินมากๆกันนะคะ ไซโตไคนินในปริมาณที่สูง แต่ออกน้อยนะคะ ก็จะเกิด ยอดเกิดต้นแทน แต่ถ้าไซโตไคนินและออกซินในปริมาณที่เยอะๆเหมือนกัน เยอะๆเยอะๆ หรือในปริมาณที่เท่ากันนะคะ สังเกตว่า ต้นพืช ในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อไม่ค่อยเจริญเติบโตดีเลยค่ะ เห็นไหมคะ ฮอร์โมนที่สามนะคะ ก็คือฮอร์โมนที่ชื่อว่าจิบเบอเรลลินนะคะ จี เอ นั่นเองนะคะ พบครั้งแรกที่ประเทศญี่ปุ่น พบในพืชที่เป็นข้าวนะคะ สารจิบเบอเรลลินเกิดครั้งแรกก็คือเกิดจากเชื้อรา ทีนี้จิบเบอเรลลินมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง เป็นฮอร์โมนแห่งการกระตุ้นนะคะ กระตุ้นอยู่ตั้งแต่เมล็ดเลย อันแรกเลยนะคะ กระตุ้นการงอกของเมล็ดค่ะกระตุ้นต้นอ่อนให้เจริญเติบโตนะคะ หรือว่า เอ็มบริโอ ให้เจริญเติบโต กระตุ้นให้มีการแบ่งเซลล์ในแคมเบียม หรือว่าเพิ่มไซเลมและโฟลเอมมากขึ้นนั่นเองนะคะ ทำให้มีท่อลำเลียงมากขึ้น กระตุ้นให้ มีการแบ่งเซลล์นะคะ ทำให้ต้นเนี่ยสูงใหญ่ขึ้นนะคะ ทำให้ต้นไม้สูงขึ้น ต้นให้เกิดดอก และสุดท้ายค่ะ พอดอกก็กลายไปเป็นผลนะคะ ถ้าใส่ฮอร์โมนจิบเบอเรลลินจะทำให้ช่อดอกเนี่ยยืดยาวผลยาวใหญ่นะคะ พบว่าไม่เกิดเชื้อราในองุ่นด้วยนะคะ เนื่องจากว่ามีความโปร่งไม่อัดแน่นนะคะ ทำให้องุ่นเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้ จะชะลอให้เกิดการเจริญเติบโตของช่อดอกได้ในพืชบางชนิดเช่นเดียวกันนะคะ ฮอร์โมนที่สี่ค่ะ ชื่อว่าฮอร์โมนเอทิลีนนะคะ ฮอร์โมนนี้เป็นฮอร์โมนชนิดเดียวที่เป็นแก๊สค่ะ ก็แหล่งสร้างนะคะก็คือจะมาจากผลไม้ที่เป็นผลไม้สุกนะคะ หรือว่าใบพืชหรือว่ากิ่งพืชที่ชราแก่มากแล้วนะคะ ก็จะมีฮอร์โมนเอทิลีนมากขึ้นนะคะ ผลของฮอร์โมนเนี่ยนะคะสามารถทำให้ผลไม้เนี่ยมีการสุกได้อย่างรวดเร็ว คือมันจะสามารถเพิ่มอัตราการหายใจกระตุ้นเอนไซม์ที่ใช้ ทำให้ผลเนี่ยมีรสชาติหวานและก็นิ่มขึ้นนะคะ ถัดมาค่ะนอกจากผลแล้วนะคะ ยังกระตุ้นทำให้เกิดรากฝอยได้อีกด้วยนะคะ รากฝอยและรากแขนงก็จะเพิ่มขึ้นถ้าใช้เอทิลีนค่ะ ในการเพาะถั่วงอกหรือว่าเพาะต้นอ่อนนะคะ ถ้าหากใช้เอทิลีนจะทำให้เกิดสภาวะที่ชื่อว่า Triple Response หรือว่าอ้วนเตี้ยเอ็นในต้นอ่อนนะคะ เกิดเป็นลักษณะคล้ายๆกับตะขอนะคะ ถ้าไม่ใช้ต้นก็จะยืดยาวเป็นแบบนี้นะคะ แต่ถ้าใช้ต้นก็จะงอสวยเตี้ยอ้วนแบบนี้ค่ะ เรียกว่า Triple Response นะคะ นอกจากนั้นนะคะ เอทิลีนมีประโยชน์อย่างมากเลยนะคะ ทำให้ต้นพืชที่แก่ใบ สามารถหลุดร่วงได้อย่างรวดเร็วนะคะ นอกจากนั้นการร่วงของใบแล้วการร่วงของยางก็ยังรวดเร็วเช่นเดียวกันนะคะ สามารถเร่งการไหลของน้ำยางพารา ยางมะละกอและยางอื่นๆที่ต้องใช้ยางนะคะ ก็สามารถใช้เอทิลีนผสมน้ำแล้วก็ฉีดพ่นแล้วนอกจากนี้ค่ะยังกระตุ้นให้เกิดการผลิตดอกของพืชบางชนิดนะคะ อย่างเช่นสับปะรดนะคะ เมื่อฉีดเอทิลีนเข้าไปแล้วนะคะ ก็สามารถทำให้ดอกเนี่ยเจริญเติบโตได้พร้อมกันทั้งสวนเลยนะคะ สามารถเก็บเกี่ยวเป็นธุรกิจอุตสาหกรรมสับปะรดกระป๋องหรืออุตสาหกรรมที่ต้องใช้ในการเก็บเกี่ยวสับปะรดในคราวเดียวกันได้อย่างเยอะๆนะคะ ทำให้พืชหัวนะคะมีการเจริญเติบโตและจำนวนหัวมากขึ้นค่ะ พบในมันฝรั่ง มันสำปะหลังถั่วลิสง ก็ยังทำให้เกิดการขยายข้างของพืชบางชนิดได้ด้วยนะคะ ฮอร์โมนสุดท้ายค่ะ อันที่ห้านะคะ เป็นฮอร์โมนที่เป็นกรดนะคะ กรด abscisic acid นะคะ หรือว่า เอ บี เอ นะคะ เกิดจากพืชได้รับสภาวะเครียดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้อนเกินไปหนาวเกินไปน้ำท่วมแล้งหรือเค็มมากนะคะ ฮอร์โมนนี้จะสร้างความเครียดได้ทันทีนะคะ เมื่อเครียดปุ๊บพืชก็จะ มีฮอร์โมน เอ บี เอ เกิดขึ้น แล้วก็สร้างการยับยั้งการเจริญเติบโตของลำต้นนะคะ นอกจากนี้นะคะ เอ บี เอ ยังมีประโยชน์นะคะ ต่อธุรกิจการทำเมล็ด เก็บเมล็ดขายแบบนี้นะคะ ทำให้เมล็ดเนี่ยเกิดการพักตัวนานๆ การพักตัวนานเนี่ยดีนะคะ ทำให้มีเวลาในการสะสมอาหารของเมล็ดนะคะ สามารถเก็บไว้ได้นานไม่งอกไวนะคะ เมล็ดเมื่อเจริญเติบโตไปเต็มเป็นต้นกล้าและจะสามารถเป็นต้นกล้าที่สมบูรณ์แข็งแรงได้ค่ะ ถัดมานะคะ กรดแอบไซซิกหรือว่า เอ บี เอ นะคะ เมื่ออยู่ในสภาวะขาดน้ำก็สามารถกระตุ้นการปิดปากใบได้นะคะ สภาวะขาดน้ำอย่างเช่นฤดูใบไม้ร่วงแรงมากเลยนะคะ ใบเหลืองน้ำตาลแล้วก็ร่วงไป อันนี้สภาวะขาดน้ำหนักมากนะคะ ไม่มีแม้กระทั่งใบให้ร่วงนะคะ หรือสภาวะที่มีการพักของตาอย่างเช่นหนาวจัดแบบนี้นะคะ ในสภาวะที่ไม่เหมาะสมนะคะ ก็ทำให้เกิดการหลุดร่วงไปใบแก่ๆหรือดอกผลแก่ๆนะคะ ทำให้ต้นเนี่ยสามารถรอดตายได้ในสภาวะที่ไม่เหมาะสมนะคะ มีการทดลองค่ะ นำใบพืชไปแช่ไว้ในน้ำนะคะ สิบห้า นาทีและแช่ในกรด เอ บี เอ สิบห้า นาทีเท่ากันนะคะ พืชชนิดนี้ก็คือใช้ว่านกาบหอยแครงเหมือนกันนะคะ มาส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์ พบว่า สิบห้า นาทีผ่านไปปากใบพืชที่แช่ในน้ำก็จะเปิดตามปกตินะคะ ส่วนปากใบพืชที่แช่ในแอบไซซิกก็จะมีการปิดใบให้แคบลงนะคะ ปิด อันนี้คือต้นที่เกิดจากสภาวะปกติและก็สภาวะเค็มนะคะ ถ้าสภาวะเค็มพืชก็จะเครียดส่งผลให้ต้นเตี้ยแคะเห็นไหมคะ เพราะว่ามีสารที่เป็นฮอร์โมน เอ บี เอ สูงค่ะ แต่ว่ารากนะคะของเขายังเจริญเติบโตเต็มที่อยู่นะคะ ก็จะมีการเพิ่มการเสาะหาน้ำแล้วก็เพื่อทางรอดของพืชต้นนี้นะคะ และก็มีการทดลองค่ะ สิบเอ็ด วันไม่รดน้ำนะคะ ให้พืชชนิดเดียวกันแต่ว่าหนึ่งต้นไม่ฉีดนะคะ เป็นพืชปกติไม่ฉีด เอ บี เอ ส่วนพืชทางด้านขวามือนะคะ ฉีด เอ บี เอ แล้วก็ทำให้พืชเนี่ยได้รับสภาวะเครียดสม่ำเสมอ ดังนั้นจึงมีความอดทนนะคะ อดทนสามารถทนได้ สิบเอ็ด วันในวันที่ไม่ได้รดน้ำนะคะ พืชก็ยังสามารถสดได้อยู่นะคะ ส่วนพืชที่ไม่มีความอดทนหรือพืชปกตินะคะ สบายมาก่อนก็จะเหี่ยวไปนะคะ นิดนึงค่ะ อย่าลืมไปอ่านนะคะ เป็นเรื่องที่ไม่ยาก แต่ก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่าย คือมันสามารถเรียนรู้ได้ไม่กี่นาที นักเรียนก็สามารถทำข้อสอบที่เป็นแพทสองได้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มันออกเยอะ แต่นักเรียนอ่านแล้วนักเรียนจำไม่ได้เลยนะคะ นักเรียนต้องไปนั่งทำความเข้าใจแล้วนั่งจดลองพูดกับเพื่อนนะคะ เพื่อที่จะจำได้นะคะ ครูจะแบ่งฮอร์โมนออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ นั่นก็คือกลุ่มที่ใช้สำหรับชะลอความชรานะคะ นั่นก็คือออกซินนะคะ ไซโตไคนิน แล้วก็จิบเบอเรลลินนะคะ ออกซินเนี่ยสร้างที่ยอดเนาะ แต่ว่าเวลามีผลนะคะ ก็จะมีผลอยู่สามอย่างก็คือมีผลที่ยอดผลโตโดยไม่ต้องปฏิสนธิ แล้วก็มีผลที่รากเป็นอย่างมากนะคะ ส่วนไซโตไคนินตรงข้ามกันเลยกับออกซินนะคะ สร้างที่รากแต่ว่าเวลามีผลเนี่ยมีผลที่ตาข้าง แล้วก็ทำให้ดอกกับใบเนี่ยสดอยู่เสมอ สามารถนำไปใช้ผสมน้ำแล้วก็ปักแจกัน เอาพืชปักแจกันทำให้พืชเนี่ยมีความสดใหม่อยู่เสมอนะคะ อะเรลินนะคะ นอกจากจะกระตุ้นการงอกของเมล็ดและต้นอ่อนแล้วนะคะ ยังทำให้เพิ่มความใหญ่ความยาวของลำต้นผลดอกได้อีกด้วยค่ะ ส่วนฮอร์โมนที่ชราเนาะ abscisic acid นะคะ abscisic เนี่ยไม่ยากเท่าไหร่นะคะ เป็นฮอร์โมนที่เกิดจากความเครียดก็ทำให้ต้นแคะแกนแล้วก็เมล็ดพักตัวนานนะคะ ส่วนเอทิลีนนะคะ เป็นฮอร์โมนที่มีผลอย่างมากต่อ การทำเกษตรกรรมในยุคนี้นะคะ มันจะทำให้เพิ่มดอกของ สับปะรดเกิดถั่วงอกตะขออ้วนเตี้ย triple response เพิ่มยางในพืชที่มียางเยอะๆ และทำให้พืชเนี่ยหายใจรวดเร็ว แล้วก็มีการสุกไวขึ้น สามารถพบได้ทั้งในธรรมชาติจากผลที่มันสุก มันก็จะมีเอทิลีนเยอะ